ไว้จังได้กับผู้ฟัง
เป็นยังคือเก่าแม่นบ่ปู่
ฮะ
คนเขียนจั่งใดก็มาคือเก่า
อืม ตัวสีสีก็ไปอยู่ นี่แม่น้อย นี่แอบดูหน่อยแอบดู กูว่าจีรอเฮ ดูเฮ้ยเห็นชะรอนชะรอนอยู่อืมนี่กาตัวหน่อย คู่นี้ได้ลงเลย จะมีเพิ่มเติมกับแค่ตัววงนองกล้องเท่านั้นเอง
ตัวนี้บ่ปู่
ใช่ อืม ถ้าบทใส่ตัวนั้นมันจะเป็นตัวนี้ทันทีที่บอกไว้ให้แม่หน่อย
อ๋อ นี่นะปู่
อืม นี่แม่หน่อย
เปิดไปเพิ่นเปิดเปิด เออเพิ่นว่าหน้าใดเออ
มันจะเป็นลักษณะนี้แม่หน่อย
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็จับเอานี่ นี่นี่อย่างนี้แม่น้อย ถ้ามันจะขึ้นลงแม่น้อยนะ
ครับ
เขาเรียกว่าถ้าหนึ่งมามามันก็จะเป็นตัวนี้มันผูกได้ง่ายแน่นอน
อ๋อครับ
เข้าใจว่า
ครับ
เออแบบนี้ จริง บอกต้องได้ก่อนเลย เมื่อคืนนี่เนาะรอเดี๋ยว บอกยังกับบอดูเรื่องกับกูเลยเนาะอืม นี่บอกมันอย่างมันหน่อย ลอกไปหน่อยแต่บ่ฟังเลยเอออืม เชียงเนี่ยเชียงนั่งไว้แต่บ่ฟัง ทำได้ได้นอนหน่อยเนาะ
ครับ
อืม บอกเฉยๆก็ยังอยู่อยู่ จำเอาหนึ่งต้นลูกนี่ จำเอาว่าอันไหนมันอยู่ไทย กูเคยทำยังไง เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆว่าใช่ เลขที่มันคุยกันอยู่ตอนนี้ที่ปู่ให้สัญญากับมึงแล้วน้องเออ ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงเขาจะเปลี่ยนแปลงแค่ตัวนี้กับตัวนี้ แล้วเขาจะมาเอาตัวนี้ แทนที่เป็นเด็ก บ้านกูในใต้ตารางเงินแม่ดก
อ๋อครับ
อืมถ้าบ่ใส่คู่นี้เนาะ ถ้าบ่ใส่คู่นี้เขาจะเอานี่มาไว้ตาราง
อืม
อืมแต่ถ้ากูเตะทันมันจะอยู่คู่นี้ทันทีคุณเด้
อ๋อ
เออ
อืม แต่เข้าด้านทำกูว่าโอ้ใครอยู่เกินกูมือนี่อืม วันพุ่งคงมาเรียกกูแล้วเนาะกูว่า จะเข้าด้านทำ หล่อๆสักหมู่ใช่ คราวเดียวมาเลยปูพะละ กินมา แค่นี้ ไปวะ นอนหน่อยเนาะ จ้า ถึงจะทำ เด็กได้ ปัจจุบัน
นะครับผมนี่เนาะ ผู้คนก็ เด่นอยู่ที่ศูนย์กับสามนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเด่นอยู่ที่ศูนย์กับสาม ขันประเทศตัวยังได้เนาะ มันก็มีเนาะศูนย์สามเนาะพี่น้องเนาะ อ่าศูนย์สาม คู่กันได้เนาะครับพี่น้องยื่นออกก็ได้ครับนี่ครับศูนย์ห้าก็ได้ครับ นี่ก็ศูนย์ห้าเนาะครับเนาะนี่ นี่ก็ห้าศูนย์นี่คนก็ว่ามาจังสี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาจังสี่อืม ขึ้นขึ้นลงลงเอาครับ ประมาณนี้ครับ เพิ่นว่าอันทางล่างสันคันคันเข้าเจ้าบ่นั่นก็ว่าทางล่างนะครับเนาะเนาะ อ่า วินวินกอดข้อกันวินเด้อพี่น้องเด้อทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งนี่เนาะ นี่ก็ศูนย์สามเนาะ นี่สังเกตเบิ่งนี่ครับเลขขันเพิ่นนะครับ ก็คืออยู่ในวงนี่แหละครับเลขขันเพิ่นนี่ ก็คืออยู่ในวงเป๊ะเลยนะครับเนาะ ซับเอาครับวิ่นกอดข้อวิ่นเอาครับ อ่า ซับวิ่นเอา อันทั้งล่างนี่เนาะเพิ่นมาขันบ่ อันเขากำลังคุยกันอยู่เนาะ คุยกันอันทั้งล่าง คือบ่ครับเลขขันกับเลขตัวนี้ครับ <coughs> เลขขันนี่ เด่นอยู่ที่ศูนย์สามนะครับเลขหลักเพิ่นนะครับเพิ่นก็มาเขียนให้อยู่ข้างล่างอีกนะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็รอ เพิ่นก็ว่าเพิ่นให้ทางแล้วอ่ารอความฝันเนาะอาจจะปูขึ้นมา จังใดเนาะครับเป็นคืนวันพระเนาะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้แอดสวัยสำนีก่อนคลิปหน้าจังพอกันไหมนะครับเนาะ กล่าวคำ
คือใกล้กัน เฮ็ดจังไดสิเห็นเอาเขียน อืม สุดท้ายสนุกคนไทย โอ้ สุดคนที่ หนึ่ง สามคือเดียว อืม สุด คนนี้ตัวเดียว อืม เขียนอันนี้เห็นไหม จะเขียนอันนี้ เอาไหม
เขียนหาใหม่บ่ปู่
เออ อยากเขียนแต่น้องนี่เนาะ หน่อย ใช่ละน้อย
อันนี้ปู่
อันนี้อันจี เลขอันนั้นวงไหม วัดนี้อันนี้ตัวนี้คือตัวเดียวกันได้หน่อยเด้อ สิบด้านนี้นี่กับนี้นี่ สนะโอ้ สิกันนี่ สักคนเขียน ท่านไหน คนไหนที่นะ โอ้ ตัวเดียว เป็นตัวเดียวเห็นว่าหน่อย ตรงไหนที่ตึก ตัวนี้ ที่ตึก ตัวนี้ สิกันดู สิกันนี่ ยังเด่นเหมือนเดิม สวัสดี ท่านี้ คุณนาคนนี้ ช่วยเก็บเก็บสิกันนานี้ อืม แต่กูยังมองบ่เห็นว่ามันกลับหน่อยๆเนาะ ตัวนี้ก็อยู่อยู่แต่ยังไงกูก็เห็นศูนย์มาคือเก่าหน่อย ถ้ามันจะนำแต่เป็น ทางใต้นะมันก็จะคู่กัน เห็นบ่หน่อยมันยังล่างยังบนไหวอยู่ เห็นบ่ นี่
จ้ะ
ยังบอกไปไหนอืมอืม แต่เขานี่ นี่ นี่คู่ แต่กูมองเห็น สึกกันนี่ ให้สองตัวนี่เป็นตัวเด่นเด้อหน่อยเด้อ
อืม
ถ้าตัวนี้มันจะคู่ได้แค่ตัวนี้ และคู่ได้อย่างนี้เด้อหน่อยเด้อ
ครับ
เข้าใจบ่ มันบอกชื่อ
เข้าใจครับ
มึงก็จับเอานี่ เห็นบ่ มันบ่ไปใช่มันจะอยู่อยู่แค่นี้ ถ้าคันพวกมึงบ่แต่งมาเติมก็จะอยู่แค่นี้ ถ้าบ่เรียกมาหลอกกูให้คือกูเด้
บ่ได้เรื่องแล้วปู่ จับมาก็นั่นเลย
ทื่นเนาะบ่น้อย
ทื่นลงเลยแม่ปู่
นี่ได้ถ้าเด่นได้ก็สองตัว รู้จักบ่หน่อย โอ้ คือจิเก่งแต่ทีนี้
เก่งแล้วเนาะปู่ก็เก่งอยู่แล้ว
กักดลูกอย่างหน้าอย่างหลังอย่างท้าย อย่างกลางไว้แล้วบอกไปใช้ถึงมันจะเป็นตัวนี้ก็บ่ต้องไปงง เลขกูมันก็ได้ขึ้นขึ้นลงลงได้แค่ตัวเดียว เก่ากับนี่ก็ตัวเดียวจักบ่ อืมมันก็เลยงงงมองก่อน
อืม
อืมเพื่อนถามดูดู
อืม
อืม แต่ยังว่าก็เห็นแม่น้อย สูง ขีดแน่นะ
ขีดซื้อขีด
กับนี้เนาะปู่ อืม
อันนี้จ้ะ ถ้าตัวนี้จะจับใส่ได้ ถ้ามันอยู่คู่กันเด่นเลยนี่ มันจะเด่นมันจะงามเห็นบ่
ครับ
อืม เนาะ อย่าพูดดิ คือลายแท้
อืม
ได้อยู่ปู
ได้บ่
จ้ะ
อืม เดี๋ยวบ่
อยากได้ เรื่องเทวดา
ใช้ เงินปู่ดำเด้อ
ปูดำ เออเรื่องปูดำ
เข้าใจว่าถือ
ครับ
เออจังสี่ได้ไหม
อืม
ถามหน่อยอืม
หางเดียวหางพญานาคพู้นแหล้วปู่
เอาห้างคนนี้
<laughs>
อืม พญานาคก็เอาแต่
ปู่ให้หยังดอก
เอาไว้จังได้ก็บ่ฟัง
เลย
เป็นยังคือเก่าแม่นบ่ปู่
ฮะ
คนเขียนจั่งใดก็มาคือเก่า
อืม ตัวสีสีก็เอาอยู่ นี่แม่นะ มันแอบดูหน่อยแอบดู กูว่าสิรอแค่ ดูเฮ้ยเห็นชะรอนชะรอนอยู่อืม กาดตัวหน่อย คู่นี้ได้ลงเลย จะมีเพิ่มเติมกับแค่ตัววงมองกล้องเท่านั้นเลย
ตัวนี้บ่ปู่
ใช่ อืม ถ้าบทใส่ตัวไหนมันจะเป็นตัวนี้ทันทีที่บอกไว้ให้แม่หน่อย
อ๋อ นี่นะปู่
อืม นี่แม่หน่อย
เปิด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  เออเพิ่นมาหนาได้เออ
มันจะเป็นลักษณะนี้แม่หน่อย
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็จับเอานี่ นี่นี่อย่างนี้แม่น้อย ถ้ามันจะขึ้นลงแม่น้อยนะ
ครับ
เขาเรียกว่าถ้าหนึ่งมามามันก็จะเป็นตัวนี้มันผูกได้ง่ายแน่นอน
อ๋อครับ
เข้าใจว่า
ครับ
เออแบบนี้ จริง ไหม บอกต้องได้ก่อนเลย เมื่อคืนนี่ รอแล้ว บอกยังกับบอ ดูเรื่องกับกูเลยนะอืม นี่บอกมันอย่างมันหน่อย ลอกไปหน่อยแต่บ่ฟังเลยอืม เชียงหน้าเชียงหลังไว้แต่บ่ฟัง ทำได้ได้น้อยหน่อยเนาะ
ครับ
อืม บอกเฉยๆก็ยังอยู่อยู่ จำเอาตัวลูกนี่ จำเอาว่าอันไหนมันอยู่ไทย กูเคยทำยังไง เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆว่าใช่
อืม
เลขที่มันคุยกันอยู่ตอนนี้ที่ปู่ให้สัญญากับมึงแล้วน้องเออ ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงเขาจะเปลี่ยนแปลงแค่ตัวนี้กับตัวนี้แล้วเขาจะมาเอาตัวนี้ แทนที่เป็นเด็ก บ้านกูในใต้ตารางเงินนะลูก
อ๋อครับ
อืมถ้าบ่ใส่คู่นี้เนาะ ถ้าบ่ใส่คู่นี้เขาจะเอานี่มาไว้ตาราง
อืม
อืมแต่ถ้ากูเตะทันมันจะอยู่คู่นี้ทันทีคุณเด้
เออ
ของด้านทำ กูว่าโอ้ใครอยู่เกินกูมือนี่อืม บ้านผุ่งคงมาเรียกกูแล้วเนาะกูว่า จะเข้าด้านทำ หล่อๆสักหมู่ใช่ ข้าวเดียวมาเลยปูพะละ จึงมา แค่นี้ ไปวะ นอนหน่อยเนาะ จ้า ถึงจะทำ เด็กตา ปัจจุบัน
นะครับผมนี่เนาะ ผู้เพิ่นก็ เด่นอยู่ที่ศูนย์กับสามนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเด่นอยู่ที่ศูนย์กับสาม ขันประเทศไปยังได้เนาะ มันก็มีเนาะศูนย์สามเนาะพี่น้องเนาะ อ่าศูนย์สาม คู่กันได้เนาะครับพี่น้องวิ่นออกก็ได้ครับนี่ครับศูนย์ห้าก็ได้ครับ นี่ก็ศูนย์ห้าเนาะครับเนาะนี่ นี่ก็ห้าศูนย์นี่คนก็ว่ามาจังสี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาจังสี่อืม ขึ้นขึ้นลงลงเอาครับ ประมาณนี้ครับ เพิ่นว่าอันทางล่างสันคันคันเข้าเจ้าบ่นั่นก็ว่าทางล่างนะครับเนาะเนาะ อ่า วินวินกอดข้อกันวินเด้อพี่น้องเด้อทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งนี่เนาะ นี่ก็ศูนย์สามเนาะ นี่สังเกตเบิ่งนี่ครับเลขขันเพิ่นนะครับ ก็คืออยู่ในวงนี่แหละครับเลขขันเพิ่นนี่ ก็คืออยู่ในวงเป๊ะเลยนะครับเนาะ ซับเอาครับวิ่นกอดข้อวิ่นเอาครับ อ่า ซับวิ่นเอา อันทั้งล่างนี่เนาะเพิ่นมาขันบ่ อันเขากำลังคุยกันอยู่เนาะ คุยกันอันทั้งล่าง คือบ่ครับเลขขันกับเลขตัวนี้ครับ <coughs> เลขขันนี่ เด่นอยู่ที่ศูนย์สามนะครับเลขหลักเพิ่นนะครับเพิ่นก็มาเขียนให้อยู่ข้างล่างอีกนะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะทางช่องถือว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็รอ เพิ่นก็ว่าเพิ่นให้ถึงแล้วอ่ารอความฝันเนาะอาจจะปูขึ้นมา จังใดเนาะครับเป็นคืนวันพระเนาะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้แอดสวัยสำนีก่อนคลิปหน้าจังพอกันไหมนะครับเนาะ กล่าวครับ